ดีครับผู้ติดตาม ผมเบนซ์ธนากร จะมาทำการออกทัศนะมวยไทยช่อง 3 จากเวทีสยามอ้อมน้อย ประจำวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2564 คู่มวยถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมเลยนะครับ ทุกคู่ในรายการวันนี้สามารถเป็นคู่เอกได้ทุกคู่เลยครับผม เรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม น่าดูมากครับ บอกได้เลยว่า มวยเบียดทุกคู่แน่ น่าจะพลิกไปมาสนุกสุดมันแน่ ดูรายชื่อวันนี้แล้ว คู่แรก เปิดหัวด้วย มวยรอบม้าบินน็อกเอาท์ใครชนะได้เข้าชิงแชมป์ใครแพ้ได้แค่ชิงที่3เป็นการเจอกันระหว่าง แชมป์112 ปอนด์เวทีสยามมวยอ้อมน้อย นาคเสือแข็งโป๊ก ประเภท ทิมแผลเรียกอาจารย์ การชัยจิตเมืองนนท์เจอกับรองแชมป์ปูนเสือ จากวิกหมอชิด จากช่องเจ็ดสีเพชรแสนคม ศิษย์นายกต่าง พิกัด 118 ปอนด์คู่ที่สองมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุ รอบตัดเชือกใครชนะเข้าชิง ใครแพ้ได้แค่ชิงที่สามเป็นการเจอกันระหว่าง ขุนเข่าตะเกียบเหล็ก นนทชัยจิตเมืองนนท์ดวลเข่ากับ พระเลือดน้อย TBM ยิม พิกัด 138 ปอนด์มาคู่เอกนำรายการถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมเลยครับ เป็นคู่เอกรายการเงินล้านได้สบาย สบาย เอามวยเงินแสน มาชกให้ออกตู้ให้เราดูฟรีๆเลย ต้องขอบคุณทีมงานคนจัดมากเลยครับคู่นี้ เป็นการเจอกันระหว่าง ขุนเข่าคำชะโนด ขุนเข่า FA คุปขุนเข่าศอกปักลูกทอย โยธิน FA คุปนอกกับในดวลเชิงนอกกับใน กับซ้ายผีตาโหง ซ้ายเมืองเลย ซ้ายราชสีห์ชายล่า พอหลักบุญ พิกัด 126 ปอนด์คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับ โดยโยธินชก 124 แบกน้ำหนัก 2 ปอนด์ให้กับชายล่า 126 ชิงแชมป์ประเทศไทย รุ่นไม่เกิน 126 ปอนด์น่าดูมากกับคู่เอกวันนี้ นอกกับในอะคู่นี้ ใครจะชกในเกมของใคร มาถึงหลังคู่เอกคู่ปิดท้ายรายการคู่ส่งแขก เล่นเล่นระวังกันดีๆคู่นี้ ก็จัดไว้น่าดูน่าชมเช่นเดียวกัน เป็นคู่เอกได้สบายๆเหมือนกันคู่นี้ ปกติก็ชกเป็นมวยเอกคู่เอกอยู่แล้วคู่นี้ จัดเป็นคู่ส่งแขก เป็นการป้องกันแชมป์รุ่น 122 ปอนด์ของเวทีสยามอ้อมน้อย ชิงแชมป์ที่ว่างรุ่น 122 ปอนด์ของประเทศไทย มีรายชื่อลุ้นยอดมวยแห่งปีของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย คือ มวยทีมงานคนจัดนี่เอง ซุปเปอร์เล็ก จิตเมืองนนท์ ชิงจังหวะฝีมือกับ ปานเทพ พีเคเขาใหญ่ พิกัด 122 ปอนด์ น่าดูมากครับคู่นี้ คู่ปิดท้ายคู่ส่งแขก คู่คี่สูสีมาก ผมมองคู่นี้แหละ เป็นคู่ที่สูสีที่สุดในรายการเลยครับ วันนี้ เข้าทำการวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยนะครับ มาคู่ที่หนึ่งก่อน การชัยจิตเมืองนนท์ ถือว่าเป็นมวยทีมงานคนจัด เพราะวันนี้จัดโดยคุณสมจิตแว่งแก้ว หรือทีมงานจิตเมืองนนท์ เป็นมวยมาจากเวทเล็กเป็นแชมป์ 112 ปอนด์ของเวทีสยามอ้อมน้อย ไฟนี้ถือว่าปล่อยเวทขึ้นมาชก 118 ดูเสียเปรียบคู่ชกแน่ตัวจะเล็กกว่ากันเยอะเลย เป็นมวยจังหวะฝีมือประเภทชิมแผลเรียกอาจารย์ เตะต่อยคล่องหน้าเสือแข็งโป๊ก อยู่ทีมงานจิตเมืองนนท์ทำนิดทำหน่อย ราคาคงวิ่งแน่นอน แต่ตัวเล็กเจอตัวใหญ่ เล็กกับใหญ่เห็นชัดเจนรถตุ๊กตุ๊กเจอรถ10 ล้อวันนี้ เป็นมวยปล่อยเวทขึ้นมา ดูจะเสียเปรียบคู่ชกอยู่นะวันนี้ เพราะเพชรสูงเพชรแสนคมศิษย์นายกต่าง เป็นมวยกระดูกการผ่านมวยถือว่าแข็งโป๊ก ระดับรองแชมป์มวยรอบปูนเสือมาจากช่อง 7ไม่ธรรมดา แพ้นัดเดียวนัดชิงคือแพ้มหาสมุทร แปะมินบุรีแบบพลิกล็อก ได้แค่รองแชมป์มา ไฟนี้ดูจะตั้งใจชกเป็นพิเศษ เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยหนักแรงวงในมีขวางหน้ายัดแทงรุนแรง มีศอกงัดศอกฟันที่อันตราย แข็งแกร่งแข็งแรง ดูมีความมุ่งมั่นมากกับมวยรอบนี้ เพราะเคยมีบทเรียนจากการชกมวยรอบปูนเสือมาแล้ว ได้แค่รองแชมป์ รอบนี้ดูเพชรแสนคมมีความตั้งใจมุ่งมานะมาก นักข่าวสัมภาษณ์กี่ครั้งก็บอกว่า ต้องแชมป์เท่านั้น ไม่ต้องการเข้าที่สองแล้วรอบนี้ ดูมีความตั้งใจมาก และที่สำคัญมวยคู่นี้เจอคู่ชกคนเดียวกันมาแล้ว การชัยแพ้หนุ่มสุรินทร์แบบพลิกล็อก เพชรแสนคมชนะหนุ่มสุรินทร์ แบบสู้กันไม่ได้เลย แบบขาดลอยเลย เพชรแสนคมมีความมุ่งมานะมากเพราะเพชรแสนคมมีลูกอ่อน มีภาระต้องรับผิดชอบ ผมจำได้ตอนออกจากมวยรอบปูนเสือใหม่ๆมหาสมุทรซึ่งเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือมีรายการชกไป2 ครั้งแล้ว แต่เพชรแสนคมคนจัดไม่มีใครจัดให้ชกเลยเพชรแสนคมโพสต์หน้าเฟซว่า ขอรายการชกหน่อย ไม่มีตังจะซื้อนมให้ลูกแล้ว ผมขอรายการชกหน่อย จนมาได้เข้าชกมวยรอบม้าบินน็อกเอาท์ช่อง 3ก็โชว์ความดีมาตลอด ล่าสุดก็ชนะอีสานเหนือโชติบางแสนซึ่งเป็นมวยหน้าเสือแข็งโป๊ก เพชรแสนคมชนะแบบขาดลอยแต่ราคามันวิ่งเลย รออีสานเหนือเหลือเกินวันนั้นผมดูแล้วขำไปตลกไปอาวุธมวยสู้เพชรแสนคมไม่ได้ แต่ออกมามั่นใจทั้งคู่ด้วย เพชรแสนคมตัวนี้โชว์ความดีมาตลอดรูปร่างสูงยาวใหญ่ ดูได้เปรียบแน่วันนี้ รูปเกมน่าจะออกมาการชัยจิตเมืองนนท์เป็นมวยจังหวะฝีมือน่าจะไปก่อน แต่ดูต้านได้ประมาณ3 ยกครึ่งเพราะประการชัยเป็นมวยปอดเล็ก เล็กกับใหญ่ อัดกันไปชันกันไป ผมมองอยู่ตัวใหญ่ดีกว่ารถตุ๊กตุ๊กชนรถ10 ล้อคู่นี้ ดูแล้วเพชรแสนคมจะ เบียดเห็นตัวในปลายยก4ชนะเข้าป้ายไปในที่สุด เลทราคาเปิดมา เพชรแสนคมเป็นต่อในราคา5-3โอ้ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงเลยนะครับคู่นี้ จริงๆผมคิดในใจว่าวันนี้จิตเมืองนนท์จัดการชัยน่าจะเป็นต่อ และถ้าการใจเป็นต่อมันเข้าทางผมเลย ผมจะเอาเพชรแสนคมเป็นมวยเด็ดเลยวันนี้ ที่ไหนได้ เพชรแสนคมเป็นต่อ 5-3 เลท 5-3 ต้องคิดหนักแน่ เลท 5-3 ผมบอกได้เลยว่าไม่น่าต่อ ทัศนะให้ลองไปก่อน การชัยจะกลับมาพลิกเป็นต่อ ให้ท่านได้ออกตัวบังทุนกินสองข้างแน่นอน เพราะเพชรแสนคมชนะได้จะต้องไปชนะปลายยก4นู่นแหละ บทเบียด คู่นี้ดูรูปเกมประกอบด้วย ดูว่ายก2เพชรแสนคมเปิดเกมหรือยัง ถ้ายก2ยก3เพชรแสนคมยังไม่เปิดเกมยังชิงจังหวะไม่ทำให้การชัยยุบย่นได้ หน้าข้ามไปตรงการชัยเหมือนกัน แต่ทัศนะผมออกได้ตัวเดียว ผมออกไปตรงความมุ่งมานะความกระหายที่อยากเป็นแชมป์ของเพชรแสนคม บวกกับรูปร่างที่สูงยาวใหญ่ บวกกับเพชรแสนคมเขามีลูกอ่อนมีภาระมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว มีความมุ่งมั่นมากกับมวยรอบครั้งนี้ ทัศนะออกเพชรแสนคมศิษย์นายกต่าง เป็นทีเด็ดประจำรายการ1ตัว 5-3 ถ้ามั่นใจว่าชนะก็ต่อไปเถอะ ครับเอาเป็นทีเด็ดเลยครับเพชรแสนคม ศิษย์นายกต่าง มวยจากเซกาบึงกาฬตัวนี้ไม่ธรรมดา มาคู่ที่สองเลยครับ คู่ที่สองเป็นการเจอกันระหว่าง ขุนเข่าตะเกียบเหล็กนนทชัยจิตเมืองนนท์ ประเภทสูงยาวหุ่นมาเทศสูงยาว ขานี่บางแต่ก็แข็งดุจตะเกียบเหล็ก ไม่โดนเจาะยางน็อกง่ายๆแน่มวยตัวนี้ ประเภทขวางหน้ายัดแทงดีมีศอกสลับแข็งแกร่งแข็งแรง มีหน้าเสือตัวเงินมาสู้แน่นอนอยู่กับทีมงานคนจัดทีมงานจิตเมืองนนท์ เป็นมวยถือว่าก็กระดูกการผ่านมวยก็ดูจะดีกว่าด้วย เจอกับ พระฤหัสน้อย TBM ยิม ถือว่าเป็นค่ายมวยคุณภาพเช่นเดียวกัน ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าในปล้ำตีดุดันเช่นเดียวกัน คู่นี้เข่าชนเข่าครับ สนุกแน่ รูปเกมน่าจะออกมา เข่าชนเข่า แต่จุดเปลี่ยนคือนนทชัยมันมีศอก มวยเข่าชนเข่า ตัวไหนมีศอกจะได้เปรียบ และที่สำคัญ นนทชัยอยู่กับทีมงานคนจัด อาจเบียดชนะ เพราะหน้าเสือทีมงานคนจัด พาเข้าป้ายได้ รูปเกมน่าจะออกมาประเภทเข่าชนเข่า 3-4 ไม่ต้องไปอาวุธอื่นเลย เข่าชนเข่าแบบดุดันดุเดือดแน่คู่นี้ ทัศนะผมมองที่ศอกของนนทชัยจะเป็นจุดเปลี่ยนบวกกับหน้าเสือทีมงานคนจัด พาเข้าป้ายไปได้ เลทเปิดมานนทชัยเป็นต่อ 11-8 เลท 11-8 ก็ถือว่าแพงเช่นเดียวกัน แต่แพงยังไงถ้ามั่นใจว่าชนะก็ต้องต่อ รูปเกมทัศนะให้ดูประกอบด้วยว่า ยก2นนทชัยเปิดเกมหรือยัง ถ้ายก2ยก3แล้วนนทชัยยังไม่เปิดเกมยังชิงจังหวะ กับพฤหัสน้อยผมดูเป็นรองให้ข้ามไปพฤหัสน้อยได้เลย ดูยก2ยก3ดีๆนนทชัยเปิดเกมชวนทะเลาะหรือยัง คู่นี้ผมมองว่านนทชัยจะชนะแบบทุรักทุเลนแบบหน้าเสืออุ้มเข้าป้าย สูสีมากเช่นเดียวกัน แต่ทัศนะผมออกได้ตัวเดียว ผมก็ออกไปมวยทีมงานคนจัดก่อนทำนิดทำหน่อยราคามันวิ่ง ออกไปที่ขุนเข่าตะเกียบเหล็กนนทชัยจิตเมืองนนท์เอาเป็นทีเด็ดประจำรายการเช่นเดียวกัน มาถึงคู่เอกนำรายการ มาแล้วครับ ขุนเข่าคำชะโนด โยธิน FA กรุ๊ปประเภทเก๋าชกมานาน แกร่งทั่วแผ่นตัวนี้ จังหวะฝีมือถือว่าจุกจิกชกยาก อาวุธมวยไทยครบเครื่อง แต่อาวุธหลักๆก็คือเข่านั่นแหละคองรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง มีศอกปักลูกทอยลุ้นนับน็อกคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลา มีเหลี่ยมเข่าที่ฉกาจฉกรรจ์ตีแล้วให้กรรมการเห็นตีแล้วคาตีกินเหลี่ยมกินตรงไปเรื่อยคองรัดโหนตีทุ่มน้ำหนักตัว โหนขึ้นไปให้คู่ต่อสู้หมดแรง เหลี่ยมเข่าประกาศเลยตัวนี้ หัวจิตหัวใจบูสู้ดี และนี่มีความมุ่งมั่นมีความกระหายที่จะเป็นแชมป์มากเลย เพราะชกมวยมามีเข็มขัดแชมป์ยังไม่เท่าไหร่ อยากมีแชมป์เยอะๆ ปัจจุบันหาตัวต่อยยากน้ำหนักเท่ากัน ถือว่าไม่มีตัวต่อยแล้ว ถ้าจะมีก็จะมีแค่พระจันทร์ฉายคนเดียว แต่ตอนนี้พระจันทร์ฉายสภาพร่างกายไม่พร้อมเจอโยธิน โยธินเลยต้องต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ให้กับชายล่า เพื่อเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยในวันนี้ ให้ดูสูสีดูสู้กันได้ ชายล่าพ่อหลักบุญ ซ้ายผีตายโหงจากเมืองเลย ประเภทซ้ายหนักซ้ายแรงซ้ายผ่านตลอด อาวุธหลักคือแข้งซ้ายแข้งเดียว แต่เตะได้คว่ำแข้งเตะได้เข้าตำรา เตะหนักแรงเตะตบขอบกางเกง คู่ต่อสู้เผลอมีตวัดขึ้นก้านคอ มีหมัดศอกพลิกเกมตลอดเวลาเหมือนกัน ยืนมวยนิ่ง อยู่ที่หัวจิตหัวใจของชายล่าแล้วว่าจะตกใจไหม เวลาโยธินปล้ำตีวงใน ตกใจรุ่นพี่หรือเปล่า มีกลัวศอกของโยธินหรือเปล่า วันนี้ดูเอาเองแล้วกัน วันนี้นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติม โยธินตั้งใจซ้อมมาก ตั้งใจที่จะมาเอาแชมป์มาก ต่างกับชายล่า ซึ่งทำหลายอย่าง คนเราทำหลายอย่างพร้อมกัน มักจะไม่ประสบความสำเร็จ ชายล่าไปซ้อมมวยสากลสมัครเล่นกับทีมชาติ ไม่ได้ซ้อมค่ายพีเควันนี้ และมีอาชีพหลักอยู่แล้วคือ เป็นตำรวจ แล้วก็ชกมวยไทยด้วย เท่ากับชายล่าทำ3อย่างพร้อมกัน วันนี้ต่างกับโยธินซึ่งทำตั้งใจชกมวยแค่อย่างเดียว ตั้งใจมาชิงแชมป์อย่างเดียว รูปเกมน่าจะออกมาผมมองว่าชายล่าน่าจะต้านโยธินได้แค่3ยกครึ่ง ผมมอง 4-5 ถ้าโยธินคลองรัดมัดตีได้เมื่อไหร่ผมมองว่าราคาวิ่งราคาไหลแน่ ถ้าชายล่าไม่ดิ้น เวทีสยามอ้อมน้อยก็มันแคบแค่ 5 เมตรเอง ต่างกับเวทีลุมพินี เวทีราชดำเนิน เวทีมาตรฐาน เลทเปิดมาค่อนข้างแพงเลย โยธินเป็นต่อถึง 7-4 เป็นราคาที่แพง ตามหลักการเล่นแล้ว ตามเลทวิธีการเล่น ให้เข้าไปที่ชายล่าก่อน และชายล่าจะพลิกกลับมาเป็นต่อ ให้ท่านได้ออกตัวบังทุนกินสองข้าง แน่นอน มวยคู่นี้ แต่ทัศนะผมออกได้ตัวเดียว ผมออกว่าตลาดหลักทรัพย์เป็นเพียงสมมุติ คู่นี้ผมมองว่าความมุ่งมานะของโยธิน น่าจะมาเป็นแชมป์ได้ จะปล้ำตีอยู่ชายล่าปลายปลายชายล่าน่าจะไม่ดิ้นแน่ ออกโยธิน FA Group เป็นทีเด็ดประจำรายการเลยครับวันนี้ มาคู่ที่ 4 คู่ส่งแขก คู่นี้ถือว่าจัดไว้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว เป็นการเจอกันระหว่างซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ป้องกันแชมป์สยามอ้อมน้อยรุ่น 122 ปอนด์ชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่น 122 ปอนด์น่าดูมากครับ เพราะซุปเปอร์เล็กวันนี้มีลุ้นยอดมวยด้วย มีลุ้นยอดมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยไม่ธรรมดา ผมมองวันนี้ซุปเปอร์เล็กชกด้วยความกดดันแน่ ชกด้วยความกดดันแน่ เพราะไฟต์นี้เกี่ยวกับลุ้นยอดมวย ถ้าแพ้คือโอกาสไม่ได้ยอดมวยก็เป็นไปได้ซุปเปอร์เล็กถือว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือเป็นมวยทีมงานคนจัด จุกจิกชกยากเตะได้ทั้งซ้ายและขวา คุมเชิงคุมรูปมวยแข็งแกร่งแข็งแรงดี สูงยาวหุ่นมาเทศเลย เจอกับปานเทพพีเคเขาใหญ่ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือสูงยาวเช่นกัน แต่จุดเปลี่ยนผมดูว่า วงในท้ายๆของปานเทพ 4-5 ปานเทพตัวนี้มันขวางหน้าแทงเจ็บสลับควันศอกได้ดี ดูแล้วปานเทพพลิกได้คู่นี้ดูแล้วพลิกได้ รูปเกมน่าจะออกมาซุปเปอร์เล็กดูน่าจะต้านปานเทพได้ประมาณ 3 ยกครึ่ง เลทเปิดมาซุปเปอร์เล็กเป็นต่อ 5-4 ผมมองว่าซุปเปอร์เล็กเป็นต่อปานเทพไม่ได้ สำหรับผมผมมองซุปเปอร์เล็กเป็นมวยเกรด B ปานเทพเป็นมวยเกรด A มวยเกรด B มาต่อมวยเกรด A ผมมองว่าน่าลองมากคู่นี้ น่าลองมาก เอามวยเกรด B มา ต่อเกรด A ผมมองว่าน่าลองมากวันนี้ เป็นคู่ที่น่าลองจริงๆ ทัศนะผมเอาปานเทพพีเคเขาใหญ่เป็นมวยน่าลองเป็นมวยทีเด็ดเลย เพราะทีมงานนี้เขามีตัวเงินมาลองตัวเงินมาสู้ตัวเงินมาเล่นแน่นอน เอาเป็นมวยน่าลองทีเด็ดเลยครับผมปานเทพพีเคเขาใหญ่ สรุปทีเด็ด7ดาว5ดาว3ดาวจากผม ทีเด็ด7ดาว ผมออกไปที่ เพชรแสนคม ศิษย์นายกต่าง ผมมองว่าสูงยาวใหญ่กว่าเยอะเล่นตัวใหญ่เมียไม่ดุเมียไม่ด่าเมียไม่ว่าเมียไม่ตีแน่นอน ทีเด็ด5ดาวผมออกไปที่นนทชัยจิตเมืองนนท์ ผมมองว่าเข่าชนเข่านนทชัยมันมีศอกเป็นจุดเปลี่ยนแน่นอนบวกกับหน้าเสือทีมงานคนจัด ส่วนทีเด็ด3ดาวประจำรายการเป็นมวยน่าลองที่สุดครับ ปานเทพพีเคเขาใหญ่ ชกแบบ ไร้ความกดดันวันนี้ ดูน่าลองมาก ส่วนเด็ด10ดาว ผมออกไปที่ ขุนเข่าคำชะโนดขุนเข่า FA คุป ขุนเข่าศอกปักลูกทอย โยธิน FA คุป ให้เป็นทีเด็ดประจำรายการทีเด็ด10ดาวเลยครับวันนี้ เอาละครับเอาโยธินเป็นทีเด็ด10ดาวประจำรายการถือว่า ทีเด็ดจริงๆโยธินวันนี้ วาสนาผมมองว่าถึงเป็นแชมป์แล้วครับผม เป็นไงครับชอบไหมครับชอบตามชอบต่างสวนได้ไม่ว่ากันเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจ สรุปเรทราคาต่อรองให้ฟังอีกหน่อย คู่แรก เพชรแสนคมเป็นต่อ 5-3 คู่ 2นนทชัยเป็นต่อ 11-8 คู่ 3โยธินเป็นต่อ 7-4 คู่ 4ซุปเปอร์เล็กเป็นต่อ 5-4 สรุปมุม คู่แรกผมให้มุมน้ำเงินคู่ 2ผมให้ มุมน้ำเงินคู่ 3ผมให้มุมแดงคู่ 4ผมให้มุมน้ำเงิน ครับชอบไหมครับชอบตามชอบต่างสวนได้ไม่ว่ากันเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของผม ครับสวัสดีครับ